เอาผ้าห่ม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่ น้องทีวีนะคะ ก็อยู่กับแขกรับเชิญนะคะพี่เนยและน้องแพรแต่น้องแพรก็คือหนูเองพี่เนย เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว
แล้วไม่เห็นเป็นไร
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะมีเสียงนิดนึงเพราะเราอยู่ร้านอะไรอะ
แสงทอง
ทองนะคะ
เอาแกะของแพรแล้วแกะของ
ต่อ
แกะ
ไม่แกะ
แกะแกะของใคร
โอ้ยยุ่ง ว้าวว้าวว้าว เกมไปทำอะไรตอนเนี้ย มาดูกัน ที่เนยต่อ ต่อใหม่เลยอันนี้เป็น เครื่องบินนะคะ นี่ของพี่เนย อ้าวอันนี้ก็ช่องพี่เนยและน้องไวอ้าไม่ใช่ พี่น้องทีวีและกัน เป็นเครื่องบิน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องแพรค่ะพี่เนยจัดกล้องก่อน แพรนะคะ
เฮ้ยทำไม
ให้พี่เนยต่อ เดี๋ยวเอาไปต่อ
ไม่ต้อง
อ่าอันนี้น่ารักที่สุดเลย นี่น่ารักมันจะเป็นพลาสติกนะคะ มีพวงกุญแจด้วย บาเชนนะคะ
เสร็จ
อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรอ่ะเหมือนโปเกมอนเป็นวัวอะไรพวกนี้นะคะ อ่าอันสุดท้ายของน้องแพรเลย
โอ๊ยทำไมแกะเร็วจังเลยของพี่ไปเพิ่งอันที่สองเนี่ย
อ้าวมาแลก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 อ้ายมาแลกมาแลกมาแลก ลีลาลีลา
ลาลีลาลี
เป็นแมงมุมนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอะไรย่า ตัวอะไรไม่รู้ จะตลกมาก
เกาเกิล ผมชื่อ
คมชอยคม
ด็อก
ผมยอเป็นหัวจอ
<laughs> ชื่อเอเรียล
ผม ไม่ใช่
ของพี่มีแต่สีม่วงนะ
ไม่ต้องไม่เดี๋ยวช่วยอันนี้เดี๋ยวช่วยอันนี้ต้องบอกรหัสด้วย
ไม่ต้องมอง
อันนี้จริงๆของน้องแพร
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
อันนี้จริงๆของน้องแพรนะคะแต่
อันนั้นมันฉลากเหลืองไง
สลับคืนไม่ใช่สลับคืนอะ
เออ
ของหล่น
อืม
เดี๋ยวกลับมานะพี่เนยรีวิวก่อน
<laughs> โอ้โห
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเหมือนสกุชชี่แต่มันเป็นยางนะคะ ถ้าช่องพี่เนยและน้องแพรกี่ซับนะ
ได้
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ อันนี้นุ่มๆอ่ะหนูชอบอ่ะแต่หน้ามันลอกแล้วอ่ะ
สวัสดี ผมชื่อแพร มีแฟนชื่อสมชาย
สวัสดีครับผมชื่อเนยมีแฟนชื่อแพรครับ <laughs> นุ่มๆอ่ะ ตรงเนี้ยชอบบีบที่สุดเลยตรงตัวนุ่มๆ ตรงนี้ก็จะออกลอกๆนะคะ เฮ้ยพี่เนย
เอาคืนไงฮะ
อะไรอะไรเป็นของน้อง
เฮ้ยรองเท้า อ๋อ รองเท้าไม่หายนะ
อ่าหมดแล้ว ของหนูหมดเร็วมากอ่ะ
แพรรีวิวแบบ โอ้โห ยังไงก็ไม่รู้นะ
อ่ะขอลองต่ออันนี้ได้ไหม
โอ้ยอย่ามันต่อแล้ว
อ๋อ
ต่อหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาของมารวมกันก่อน
สำหรับห้าสิบ สำหรับสิบ สำหรับหนึ่งสองสามสี่ห้า
สำหรับยี่สิบซับเราจะแจก
หก เจ็ด แปดเก้า
จะ
สำหรับยี่สิบซับ มีเก้าผู้โชคดีที่จะได้
ใช่
ของ
นะคะอาจจะพูดไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพิมพ์ใต้คลิปให้นะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพิมพ์ใต้คลิปให้อย่าลืมกดติดตามช่องพี่น้องทีวีด้วยนะ
บ๊ายบาย
หลังจากที่ของตก ดูพี่เนยสิ
ของหาย